สวัสดีครับนานาตกปลาทุกท่าน วันนี้มาพบกับผมน้าดำคนตกปลา ฝากช่องเล็ก ๆ นี้ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมมาบ่อทรายทองครับบ่อทรายทองเหมือนเดิม วันนี้จะมาซ้ำอีกรอบนึงไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ยังข้องใจอยู่ ฝากนานาติดตามกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ มาชมผลงานกันวันนี้ว่าจะเป็นยังไง ขอบคุณครับ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
มาแล้วครับ ตัวที่สองครับผมปลาตะโกกใช้สวยหน่อย ไซส์นี้สุดยอดเลยครับ ไซส์ใหญ่มากเลย ขนาดนี้ ตะโกกมั้ง ใหญ่ขนาดนี้ ปากกา
ไม่ถ่าย
มานะครับปากกาหนึ่งตัว
ปลามา
เกิดจะกินไปสองตัว มาแล้วครับสิ่งที่ตามหาแต้มแรกครับผม น่าจะประมาณโลครึ่ง ส่งงานน้าดำคนตกปลาครับผม วันนี้มาที่บ่อทรายทอง ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับผม ส่งงานวันนี้ครับผม ได้โบมาตัวหนึ่ง สุดยอดครับ